สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง หายนะจากการซุบซิบ ผู้ฟังทุกท่านครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมานั้นมีเรื่องราวที่แชร์กันบนโลกออนไลน์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่ามากๆ ผู้พูดได้อ่าน ศึกษาทำความเข้าใจ คิดตาม แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องราวแบบนี้มันทรงคุณค่ามากๆเลยนะ มันเป็นเรื่องเล่าที่คลาสสิกมากๆครับ ถ้อยคำโปรยของเรื่องราวนั้น ผู้เขียนได้บอกว่าการซุบซิบ มันอาจจะเป็นแค่ความเห็นไม่ได้ไปทำร้ายใคร แต่มันเลวร้ายกว่าการขโมย เรื่องราวมีอยู่ว่านะครับทุกท่าน ชายชราคนหนึ่ง ปล่อยข่าวว่าเพื่อนบ้านเป็นขโมย จนทำให้ชายหนุ่มถูกจับ หลายวันต่อมาเมื่อได้พิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ชายหนุ่มคนนั้นจึงได้รับการปล่อยตัว และตัดสิน ตัวของชายหนุ่มคนนั้นตัดสินใจฟ้องร้องชายชราที่กล่าวหาเขาผิดๆ ในศาลครับ ชายชราขอความเห็นใจจากผู้พิพากษาแล้วก็พูดว่ามันเป็นแค่ความเห็นผมไม่ได้ไปทำร้ายใคร ผู้พิพากษาจึงสั่งให้ชายชราเขียนคำพูดทั้งหมด ที่เขาพูดเกี่ยวกับตัวชายหนุ่มลงในกระดาษจากนั้นให้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆโปรยออกจากหน้าต่างรถระหว่างเดินทางกลับบ้านจากนั้นให้กลับมาฟังคำตัดสินในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นผู้พิพากษากล่าวกับชายชราว่าเจ้าจงไปเก็บเศษกระดาษที่โปรยไว้เมื่อวานกลับมาก่อนแล้วจึงค่อยฟังคำตัดสิน ชายชรากล่าวว่าศาลที่เคารพ ผมจะทำได้อย่างไรป่านนี้ลมคงพัดเศษกระดาษกระจายไปทั่วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันปลิวไปที่ไหนบ้างชายชราประท้วง ผู้พิพากษาจึงตอบว่าในทำนองเดียวกันคำพูดหรือความเห็นธรรมดาของเจ้าก็สามารถทำลายชื่อเสียงของคนคนหนึ่งถึงขั้นที่คนคนนั้นไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ ถ้าพูดดีเกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้ก็จงอย่าพูดอะไรเลยนะ ผู้พิพากษาหยุดชั่วครู่ก่อนกล่าวว่าการซุบซิบเลวร้ายกว่าการขโมยทรัพย์สินเงินทองเพราะมันขโมยศักดิ์ศรีชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของคนอื่น ซึ่งไม่อาจกู้กลับคืนมาได้เมื่อเท้าเจ้าก้าวพลาดยังกลับมาทรงตัวได้ใหม่แต่เมื่อลิ้นเจ้าพลาดพูดจาพล่อยๆออกไปเจ้าไม่มีวันเอาคำพูดของเจ้าคืนมาได้เลยทุกท่านครับเรื่องราวแบบนี้ทั้งคลาสสิกและน่าคิดวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ